เอาดินลงสิ
ไม่ มันต้อง โอ้นี่ต้องโกยออกนี่
ทำไม
ลึกหรือตื้นเนี่ย
มัน โอ้
ตื้นเหรอ
มันตื้นต้องขุดอีก
เออมันตื้นเอาดินออกบอกมันลึกลุงบอกว่าให้เอาดินใส่เจ้าไม่เอาออก
ยายล้อมมาบอกเราจะเจอได้ยายล้อมเราบ่รู้เรื่องเนี่ยฮะ
อ่ะอุ้ยพอดีเลยพี่รอม พอดี เดี๋ยวนั่นไงอีกสองต้นน่ะ
บอกว่ามันลึก แต่เอาดินออก
อย่างนี้แหละสวลุง
ยายล้อมเราบ่รู้เรื่องเลย
อะไร
แอนชาแนลเลย
แอนชาแนลนี่ลุงยังบอกแอนชาแนลเลยโอ้ย
แอนแฟมิลี่แอนแฟมิลี่ แนวอยู่แล้ว
แหมบอกยายล้อมเลยเชียว แค่เรียกยายเดี๋ยวก่อน
ยายล้อมเราบ่รู้เรื่องเลย
ถ้าได้เจอแล้วจะลืมเรียกยาย
เออ
เดี๋ยวจมอย่างสุเทพเอ้ย
ขุดมาหมดเลยบอก
จ้ะ
ตอนนี้ขุดออกมาก็ค่อยจะ
ปรับ
แรกที่จะลด
ปรับ
พอเลย
โอ้วิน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 
เอาหมดเลย ไปไหนแล้วลูกพี่เราอะ
จับลมจับ
ไปเอาไฟไปต่อไฟให้
ไม่หมดไม่เลิก เดี๋ยวป้าไทยบ้าน
อ้าวกล้องใครเนาะ
ป้าไทยบ้านเอากระเป๋าออก
อ้าวลงกล้องแล้วกล้องใครเป็นกล้องใคร
แขวนไว้ที่นู่นนะแขวนไว้ที่กล้องหนูนะนี่ นี่
ถ่ายกล้องเจ้าก็
โอเคเอาเลย นั่นแหละ
หาไฟให้
มันอยู่ไปอยู่มามันนะ
ม่วน ม่วนครับแต่เนาะเพลงเนาะสมองนึงอะยัง
คนซ้อม คุณลุง
ก็ซ้อมรำลุง
พอดีนางรำ เขามาซ้อมให้
เบียร์เอ้ยเบิ่งกล้องคอยในเด้อเบียร์เด้อ
จ้าคุณพี่
ไหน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  เอา
เรียกอีเบ้เดี๋ยวไม่หาไม่ดูให้เลย
อย่าบ้าคักเลยได้
เดี๋ยวไปเอาต้นไม้ก่อน
เดี๋ยวนะเห็นแล้ว
เดี๋ยวเห็น มันแค่ ตรงไปแล้วก็ดึงขึ้นไป
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ดูคลิปย้อนหลังให้แล้วก็ ดูไลฟ์สดให้แล้วก็พูดคุยกันโอ้โห
แกก็มาแจ้งห้องนี้ว่ะนี่
ไหนแกอยู่บ่
แจ้งโอ้
นี่ มีการบอกแจ้งอยู่บ่ลีลาจริง
ยอด
เห็นหอดหูจริง
ล้อมไปแล้วเยอะเลย
ๆฮะ
เห็นหอดหูจึงปึง
โอ้โห หูใหญ่เลย
โอ้โหจางปางเลย
มัน รุ่นนี้มันไม่มีแล้วจริงปิง
โอ้ย
จางปางแจงแปงเลย
ก็ต้องจริงนะเลย
มีแต่รุ่นจึง
ยอด
จึงปืนมันใหญ่โพด
ปึง มีแต่รุ่นจึงปึงหมดเลย
ใหญ่ก็ใหญ่โพดเอาจึงปืนหัว โอ้ ถ้าไม่มีเราไม่มีไฟได้นี่
ต้องเจอคนมีไฟ
เจอคนมีไไป
เป็นที่
เอ้า
ทำตะกร้อเลยวะ พอทอทอบ่
นั่น พอแล้ว โอ้มันเป็นหินนี่เอง มันไม่ใช่กุ๊ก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  โอ้
โอ้โห
ตกใจหมดเลย
เต็มที่เลย
โหนขนาด
ตกใจหมดเลย
อันนี้รออยู่เนี่ยลุง
มานี่ตามมา
โอ้
เอ้าไฟก็ตามไปเพื่อน
ไป
ตามมาเดี๋ยวจะพาไปที่ที่หนึ่ง ที่ทุกคนต้องการ
โอ้
โอ้เหมือนจะเข้าทางธรรมนะนี่
เริ่มสนุกสนานเริ่มเล่นอีกแล้ว
บวชเมื่อไหร่ก็บอกเด้อ
ครับ ทุกคนต้องการ
โอ้ยจับไฟยังไม่เสร็จเลยเนาะ
จ้าพ่อเจ้ยเจ้ย
โอ้ทะเลลินไฟอยู่หันละ
ครับ
ไม่เสร็จไม่เลิก
ทะเลลินไฟแล้วนะ
คนมีไฟเห็นอะไรล่ะ
พอดีก็เสร็จแล้วไฟต้องถอดออกอีก
เออ
ไม่เสร็จไม่เลิกลา
ไม่ได้ย้ายแล้ว
ปรับทิวทัศน์ใหม่ ปรับภูมิทัศน์ใหม่
ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ได้ย้ายแล้ว
ถ้ามาตั้งตรงนี้แล้วก็ถาวร
ถาวร
มาใส่เสียนี้ก็สวยเนาะ
นี่ โคตร
โอ้เพื่อนระวังผ้าถุงหลุดดิเพื่อนเอ้ย
ไม่เป็นยังเราถนัดผ้าถุงเพื่อนเอ้ย
เราเคยใส่แต่ผ้าถุงเขาก็ถนัดเนาะ
เจ้ยกุดหมดแล้วลุงพันธุ์
ไอเรานี่ใส่ก็ได้ดิ
ไปยกมาเจ้าอ่ะ
อ่ะอีกอันหนึ่งคุณลูก โอ้ได้สองที่เลยได้สองโมงเลย
ใครมาลำใครขอลำ
หัวหน้านางรำจำปาดง
แฟนผู้ใหญ่แฟนผู้ใหญ่กับเมียผู้ช่วยผู้ใหญ่
ท่าใหม่ท่าใหม่
เพื่อน
<laughs> พี่ลอง คุณลุงบอกอยากเป็นลมยาดมมาด่วน <laughs> ตรงนี้น่าจะเต็มแล้วล่ะ
ยาชีเอ็กซ์ก็ผ่านนี่
เต็มแล้ว
เด็ก
แล้ว
ไม่เหลือหรอ
เราจะต้องไปมองอื่น
ปลาทูกับลวกผัก
นี่แก้วแก้วแก้ว
พี่ลองตั้งอันหนึ่งก่อน
ชอบชอบไม่ได้กินเลยแต่เช้าเลย
มีชอบก็เลยมันไม่ได้กินข้าวแต่เช้าผม
จ้าหนูก็ไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเด้อ
บอกเอาไปกินลวกผัก
จ้า จ้า
สิเลยอีก
เดี๋ยวจะพาไปที่ชอบที่ชอบ
นี่นะตัวนี้
ไป
เดี๋ยวจะมาที่ชอบที่ชอบ
ไปที่ชอบเถอะ FC ไป ย้ายด่วน ย้ายตามคุณลุงนะคะ FC ปลูกต้นไม้ค่ะ การย้ายต้นไม้ค่ะ ย้ายต้นไม้นะคะ ย้ายแบบถาวรเลย ย้ายทำไมสวนนะคะ
ลุงพันธุ์อีนี่เครื่องใครเนี่ยหันไปนี่เนี่ย เดี๋ยวนะคะอันนี้ FC ใครเนาะนะไปดูลุงพลกันดีกว่านะคะ ของเจ้ยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ FC
ตั้งอยู่เดียว ตั้งให้ถึงแล้วมันเหี่ยวก็เลยเอาลงมาดินนี่ก่อน นี่ได้สถานที่ปลูกแล้ว
หมดแล้วเหรอเจ้ย
รอดตายแล้ว
โอดแล้ว
ทำเบาๆหน่อยเวลานั้นยังทำเบาๆเลย
แม่ไม่เบาแต่เขาใช้เสียงเฉย
อย่าทำแรงชุบชุบชับชับอะไรไม่รู้ชุบชับชับ
เสียงช่วยกันนะ
อย่านะอายุเยอะแล้วนะชุบชุบชับชับหน่อย
เดี๋ยวจะเป็นลม
ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
หมดแล้วป่ะ
ขุดหมดแล้วแต่ยังไม่ได้ลำเลียง
มันมีต้นไหนดิ
ไม่เสร็จไม่เลิกลา
นี่มีต้นกุหลาบเหลือข้างนอกเว้ย
มันมีต้นตะขบต้นหนึ่งคุณลุง
ต้นหัวใจนี่
ต้นตะขบนะเอาไว้มองไหนเนี่ย
กุหลาบอยู่ด้วยนะเตรียมเลย
ย่ามาอันหนึ่ง
ต้นกุหลาบเด้อ
เดี๋ยวย่าปลูกตรงนั้น
อุ้ยเกือบมือพี่
อือหือ ถ้าไม่มีเกือบนะ
ไม่ทาเกิบนี่
ถ้าไม่มีเกือบนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย เรียกด่วน
มีหลุมอีกไหมแอน
มีคุณลุงกำลัง
มานี่มานี่เราจะทำหลุมให้มา
ไป
โอ้
แหมเรียกร้องดีนะ
ย
อย่าเหยียบหักหลายต้นไม้นั่น
ใครอยากที่เอา
คอหักบ่แล้วเนาะ แนมหันไปเนี่ยเนาะ
ถ้าไม่แน่นมันก็ไม่แจ็บนะลุง
กดเบาๆมันก็ล้มแหน่
อย่าที่ใช้เท้าเหยียบลุงพล
โอ้โหของใครจอเรด้าเชียว
เฝ้าอักแงนน้ำตาที่มัน
แต่ดีมันปิด
ให้มันโดนน้ำโดนอะไรให้ดินมันลงไปลากมาดี
โอ้ก็เลยอัดทุบเลย เขารดน้ำทุกวัน
ตีนเทศแบบนั้นมันก็บดีแล้ว
รับรอง
มันสั่นเจ้าเหยียบ
จ่ายแล้วลองไม่จ่ายใช่
คุณพี่สาวเจ้ยอัดน้ำเต็มที่
หลายอันนี้
อย่า เหลือเยอะไหม
หมดแล้ว
หมดแล้วต้นเนี้ย
หมดแล้วค่ะคุณลุง2 4 5ต้น
เหลือกุหลาบอยู่ประมาณ
คุณลุงมาตรงนี้แหละหมดเลยนี่
5ต้นครับคุณลุง
ตรงนี้แหละหมดเลย
กุหลาบอยู่5ต้น
กุหลาบหาต้นมา
ไปขุดมา
เออ
โอ้
เออก็วางลงดินก็ได้ไม่ต้องถืออันนั้นไว้ก็ได้
สุดยอด
เขากดดันเขากดดัน
เอาเจ้าก็วางลงก็ได้ไม่ต้องหรอกก็ค่อยไปหยิบก็ได้
ปล่อยเขากดดัน
โอ
ดัน้แม่
ไม่ถ้าวางดินแล้วมันแตก
กดดันสิ
คอยจะได้ไม่รู้จักยังไง
เออ
เออเอาโอเคถือไว้ถือไว้
กดดันไว้กดดันไว้
หาคนคอยช่วย
จะได้ขุดไปเรื่อย
คุณลุงบอกว่า
GPS เอาไว้ในกระจก
คุณลุงบอกว่าเป็นลมแล้ว พอดีเลยตรงนี้หมดพอดี
เจ้ยไม่ได้ห่วงก็
นี่ยืนกดดันนั่นน่ะ
ไม่เป็นไร
ได้ไปไทยบ้านมีที่ใหญ่กล้องเด้อ
เดินไป
ฮะ
ใช่เขาอีกแล้ว
เดี๋ยวหันกล้องให้ไทยมานอกหน่อยหันกล้อง
ไหน
นี่
เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวไปดูคนหล่อทำงานก่อน FC เดี๋ยวหันให้
กี่ต้น
มันมืดตึ๊บ
มีสองสองสอง